สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ เอา มื้อนี้ก็ฝนตก ตกมาเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะตั้งแต่ วันที่16มาวันที่1มาพุ่นละครับผมตกมาเรื่อยๆตั้งแต่วันที่1ครับ ก็มีหยุดแล้วก็ แห้งปล่อยๆจังซี่ล่ะครับพี่น้องครับ เป็นจังไดเนาะครับผมอยู่ทาง พี่น้อง FC ทางภาคอื่นครับผมภาคอีสานตอนนี้ก็รู้สึกว่า มีฝนครับผมทางอุดรเด้อครับผมทางอุดร ครับเอาคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยกับมา สรุปตัวเลขเด้อครับพี่น้องตำลาวออกเมื่อคืนนี้20622ครับผม20622ครับ ติด6หลายสำนักครับพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ประกบครับผมบ่มีเลขประกบ6006ครับสิเป็นในทางเลขเด่นเด้อครับพี่น้องเลขเด่นเข่า6หลักร้อยเข่าอยู่2สำนักครับผม อาจารย์จิตวิรศักดิ์และพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะหลักร้อยเขา ครับแล้วก็ในส่วนพี่ปูน่าครับผมพี่ปูน่ากับเขา22นะครับผมชุดเต็มแล้วก็ ชุดเลขประกบคู่กับมี06แต่ว่าขึ้นบนครับพี่น้องเนาะพี่ปูนาครับ แล้วก็อีกหลายๆเซียนได้ครับพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับรวมไปถึง ปล่อยต่องวด3สำนักเช่นเคยครับผมเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์พ่อลาดพร้าว งวดว่างหันบวินกันมาครับผมครับไม่วินกันมา ครับ เลขทูบกับบ่มาครับพี่น้องเนาะลงให้พี่น้องซี่หมู่บ้านนี่ครับผมก็ไม่ใช่กระซื้อกันละครับผม เลขทูบ ครับเอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาว ครับชุดสรุปและปล่อยต่องวด3สำนัก นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมไปรับชมรับฟัง กันในคลิปนี้เลยครับ
เอา คือว่ามีที่เด็ด
โอ้ อูน้ำใจว่าธรรมดาเลยครับผม
ป๊าด
นี่
แม่นอีหลีบ่ค่ะท่านผู้ชมนี่ อยู่ช่อง
ออมนำโชค
ออมนำโชคพ่อกับแม่บอกว่า
ครับ
ช่อง อันเมียนั่นให้เฮ็ดคือพ่อกับแม่
แม่น ก็เลย เฮ็ดลาวนำครับผมตำลาวนำก็คือออมนำโชคนี่อยู่
ค่ะ
YouTube เด้อครับพี่น้องช่อง YouTube ออมนำโชคให้แนวทางตำลาวนี่ครับผมเป็นแนวทางตำลาวของสูตรอูน้ำไส้เอง
ค่ะ ป๊าดเก่งบ่ค่ะท่านผู้ชม
โอ้เก่งเนาะ ออกตัวกลับก็ว่าเป็นหยังได้ครับพี่น้องซี่คูหนึ่ง
ค่ะย่องให้แน่เด้อค่ะ <laughs> แม่มเก่งตัวละเนาะ
ครับ เอา ฝากติดตามให้เด้อครับผม
ค่ะ
ครับเอามาที่ตำลาวกับนำเชียร์พารวยครับผมบัดนี้
ค่ะ
พี่ประกายครับผม ว่าหันเขาต้อง6หลักหน่วยแล้วครับผมหลักหน่วยบนเข้าที่6ครับพี่น้อง ครับ6หลายอีหลีครับผมแต่ว่าหางบ่มีประกบ06
เดี๋ยว ลูกพี่ใหญ่น้ำเชียกับกองมาเชียกับอูน้ำใจดินี่
ครับ
เล่ายังบ่เข้าทอลูกน้องเลย
<laughs> ครับ เอา
<laughs>
พ่อจ่อยเข้า6คือกันครับผม
เนี่ยพอจอยบ่มี
ครับ
ถือเนาะอันนี้เนาะ
แม่น
เอาไหมพอ
อาจารย์สุเมธเข้า6อีกครับผม
เอ้ามีแต่คนเข้าหก
แม่น ศูนย์อยู่ใส่นอกบ้าน
ไปเอาน้ำอูน้ำใจพุ่นนี่น้ำอาจารย์กระทุ่มแบนนี่เด้
โอ้อาจารย์กระทุ่มแบน อาจารย์กระทุ่มแบนกับเข่าแต่ศูนย์ครับผม
อาจารย์ก็บ่ประกบมึงดูเอาเก่ามาจะใส่อีก
แม่น เอา
อิหยังเท่า
ลักลอย อาจารย์ คนโคราชเขาเด่นได้ครับผมเขาเด่นบนล่าง2ครับ2อยู่เพียครับผม
ค่ะ
ต้นหมากสิประคบคูว่าเขา
งวดนี้โอ้
ลักหน่วยล่างพอเข่า2ครับผมหรือว่าลักลอย หลักร้อยเข้าที่2นี่เขาลักลอยคือ อาจารย์จิตวิรศักดิ์ แล้วก็พอไพบูลย์นะครับผมเขาตะลักลอยให้กัน ครับ
โอ้แต่สองสองกะยากอยู่
เนี่ยออกเบิ่นดี พี่ปูหน้าสุดเต็มเพิ่นจะเขาอยู่ครับผมแต่ว่าสิหลายตัวแน่
06นี่ได้เท่า
06ขึ้นบน เลขเพิ่น
อ๋อเพิ่นเป็นลาง
บ่เป็นหยังเลขเพิ่นจะมักขึ้นบนนำ
อ๋อ
ต้องเล่นบนล่างนะครับผมเลขเพิ่น เข้า06กับ22ถ้าสุดเต็มเลขล่าง พี่ปูนา เอาหมู่บ้านเนี่ยน้ำเชื่อว่าเด่น1กับ2เนาะ
อืม
เข้า2อยู่เด้อครับผมเขามาเชื่อมันมัก1 1บ่มา3สำนักนี่ แยกกันไปได้อครับผม บ่มานำกัน
อืม
ก็เลยกลายเป็นประกบคู่วินไม่เข้าครับผม เทิงเลขออกเบิ่นน้ำ
อืม
นี่ครับ บ่มี6บ่ง่ายครับผมไม่มี6
โอ้ยแม่นอีหลีบ่เข้าเลยนี่
ครับ
เป็นเลขเด่นไปหาประกบคู่กับที่อื่น
ครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งกันต่อครับผม3สำนักปล่อยต่องวดครับพ่อลาดพร้าว สูตรที่1ได้3กับ4สูตรที่2ได้5กับ8เด่นเดินดี งวดนี้ได้8 9 0และ9มาเชียร์ได้7 8 9
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ชนกันที่8
ชนกันที่8
ถ้าอันหมู่เพิ่นก็เนาะ
แม่น8ตัวเดียวเลยเนาะ
ชน 8ตัวเดียว
ชน 8ตัวเดียวเลยครับ ว่าหัน1กับ2ได้ครับผม ครับน้ำเชียร์วัน1กับ 2 เด่น
8 ยังวะเขา
8หยังเดี๋ยวรอทีมงานร่วมเซียนหลายๆก่อนครับ
อาจารย์กระทุ่มแบนเฒ่า
เนาะ ครับ
ว่าหันนี่คอยว่า1กับ2กันบ่
แม่นมันเชื่อว่า1กับ2
มันก็บ่เข้าคือเก่ามันออกเบิ่น
ออกเบิ่น
อาจารย์กระทุ่มแบนเพิ่นมีศูนย์เด้ บ่เข้า
ครับ เอาจังค่อยมาว่ากันต่อครับผม จึงได้กับฝากในเด้อครับพี่น้องช่องออมนำโชคครับ
ปาด
อูนำชัยมีแนวทาง ตำเล่า
นึกว่าแม่นอีหยังค่ะท่านผู้ชมโทรมาหาพ่อกับแม่ดึกๆดีใจหลาย
แม่นๆ ครับ ตำเล่าเพิ่นแตก
เอาให้ FC เบิ่งแหน่แม่ว่าซั่นเด้
นี่ครับ
เขาอีหลีบ่ค่ะท่านผู้ชม FC ก็สิไปตามอยู่ดีเนาะ
ครับเห็นว่าอูน้ำชัยถามน้องออมพร้อมเด้
ค่ะ ว่า
มักตัวใด น้องออมบอกมัก60
โอ้
ต้องฟังในคลิปเอาเลยครับผม
ท้องก็ใหญ่แล้วเดี๋ยวน้ำเสียจะ ไปถามอยู่ว่าเลข
แน่เนาะ เทียโชคดี
ได้ตัวใดแม่น
เอานี่แหละครับผมมาปล่อยให้พี่น้องจี้เบิ่งก่อนคือ3สำนักเด้อครับผม3 สำนัก
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ อย่าลืมเด้อครับผมฝาก ช่องออมนำโชคครับพี่น้องครับเป็นแนวทางตำลาวคือกันครับผม ก็จะมีบ่ค่อยหลายเซียนไปไหนหรอกครับผม หนึ่งในนั้นก็คือเป็น เซียนอูน้ำชัยแหละครับผมก็มีเลขตำลาวมา ลงให้พี่น้องจี้พร้อมครับผมครับ บางหันกับเขา60ครับพี่น้องเนาะ60ครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางตำลาวชุดสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ตามต่องวดวันที่4 กรกฎาคม 68 หรือว่าวันศุกร์เด้อครับพี่น้องครับผมโชคหมานไปน้ำกันครับ เอาถ่ายคลิปกับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะความสวยความงามครับผมมา ฝากพี่น้อง FC ครับ อย่าลืมเด้อครับผมครับสามารถ สั่งจองได้ครับผมครับสามารถสั่งได้ ครับที่เบอร์โทร 0984740683 หรือว่า พี่น้อง FC แอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผมบ่แม่น ID Line ครับผมเบอร์นี้แหละครับพี่น้องเนาะครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยลงเงินไปน้ำกัน 4 กรกฎาคม 68 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ขายครีมเนาะ
ครับ แมนครับผม
ค่ะ ขายครีมทักไลน์มาได้กะเบอร์หยังเถ่า
ครับ
ค่ะ
0984740683ไล่จะขึ้นซื้อน้ำเสียได้ครับพี่น้องเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เอา
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่กับเซรั่มทาหน้าค่ะ
ครับ ขายดีอันดับหนึ่งเนาะ
ล่าสุดนี่
แม่น
FC ผู้เก่าลูกค้าผู้เก่าเพิ่นกลับขึ้นมาสั่ง3ก้อน
สี่หลอด
4หลอดค่ะ
ครับ
บ่แม่นผู้เดียวนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขายกับประมาณสิเดือนแล้ว
แม่น
คือเป็นเดือนเราก็บ่จักค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นว่าเพิ่นถือค่ะท่านผู้ชมถือกับหน้าเพิ่นแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าคันหรือว่าแพ้แสบ ทุกอย่างล่ะค่ะท่านผู้ชมถ้ารู้สึกว่าบ่ดีแล้วให้หยุดใส่เด้อค่ะเพราะว่า ผิวหน้าคนเฮาบ่คือกันเนาะ
แม่น
ค่ะ ผิวหน้าอ่อนหรือว่าเฮาใส่หยังมาหลายอย่างแล้วก็อาจจะเฮ็ดให้เฮาแบบ เป็นผื่นจังซี่เนาะเฒ่าแพ้
แม่นครับผมแพ้
ค่ะ ให้หยุดใส่เด้อค่ะแม่ FC ค่ะ ถ้าถือ หน้าเฮาจะแบบว่านุ่มนวลเต่งตึงค่ะใสขึ้นค่ะ
ครับ
ใสขึ้นก็อาทิตย์สองอาทิตย์เฮาก็อาจจะรู้ผลเนาะค่ะแต่ว่ามื้อเดียวนี่ มื้อสองมื้อเฮาก็อาจจะรู้ว่าเฮาจะถืกบ่จังซี่ค่ะ
แม่นครับ
แต่มันจะอาจจะบ่ขาวรวดไปเลยเนาะค่ะค่อยๆไปเนาะ
ครับลองไปใส่เบิ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่ค่ะท่านผู้ชม
เป็นเซรั่มบำรุงผิวครับผม
ค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
หัวปั๊มนะคะท่านผู้ชมหัวปั๊ม
ครับ
อันนี้ก็หัวปั๊มคือกันนะคะนี่หัวปั๊มกดตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมกด ค่ะอันนี้ก็หัวปั๊มค่ะ เซรั่มทาหน้าเนาะ
ครับ
ค่ะ สั่งมาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
นี่นะครับผมที่ add ไลน์เบอร์โทรนะครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับ
ค่ะ
ถือบ่ถือก็ซื้อสร้างได้เนาะ
แม่น
ครับผมความสวยความงาม
ความสวยเด้อค่ะท่านผู้ชมรอให้ถือเลขเข้ากับบ่สวยแล้วเนาะค่ะ
บ่แพงครับผม
บ่แพงค่ะ แม่ FC ว่าถือเลขกันเด้อน้ำเสีย ค่ะ ความสวยมันบ่รอเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าก็อยากให้ถือเลขอยู่
แม่น
ก็ครับผม
ค่ะอยากให้เพิ่นถือเลขค่ะเพิ่นก็จะได้อุดหนุนเฮาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ